สวัสดีครับผม OK Channel นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมากิน
ตำแตงหมูยอ
แล้วก็เบคอนครับ
เบคอนค่ะทอดเบคอนค่ะ
มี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 ข้าวมันไก่ครับ
โอเคอยากกินข้าวมันไก่แม่ลังซื้อข้าวมันไก่มาให้กินด้วย
ไปกินกันเลยครับ
ค่ะกินด้วยกันค่ะทุกคน
อร่อยหรือเปล่า
แซ่บๆน้ำกันเด้อ ไปเช้าแม่ไปแมคโครมา ไปจะไปซื้อกุ้งว่าจะตำกุ้งสด กุ้งก็ไม่มีอูแมคโครของขาด ตลาดนัดก็ไม่มีเมื่อวานแม่ก็ไปซื้อสองร้านก็ไม่มีเลยกุ้งเลยต้องเปลี่ยนเมนูเป็นตำแตงเลย อืม มีข้าวมาด้วย
ตอนแรกเบคอนใหญ่ไปเลยเลยพอทอดหดนิดเดียวครับ อร่อย
เมื่อเช้าจะไปดู ร้านเนื้อร้านเนื้อก็ยังไม่มาเปิด ไอคิวร้องอึดอึดอึดแล้วน้องไอ้
อย่าทำเสียร้องไห้ไม่มีเนื้อ
อืม เบคอนวันนี้มีทั้งข้าวสวยมีทั้งข้าวเหนียว อืมอร่อย อืม
เบคอนออกเค็มๆ
คิวมันร้องอึดอึดอึดจะเข้ามา อืมตำแตงอร่อยทุกคน คิวมันได้กลิ่นหมูเลยมันร้องอึดอึดมันจะมาหาแม่ อืม เบคอนก็ซื้อมาจากแมคโคร ดีนะแม่ไม่ใส่โรยเกลือไป มันทอดแล้วมันออกมาเค็มๆ มันกินกับตำแตง เข้ากัน ถ้าใส่เผลอใส่ โรยเกลือไปหน่อยนะโรยรสดีไปหน่อยนะเค็มกินไม่ได้เลย
เค็มปิดปี
อืม ทอดมาต้องชิมก่อน อืม
ไอคิวอยู่ข้างหลัง
จะมา
แม่หันไปดูเลย
วันนี้แม่กินหน้าบ้านเหมือนเดิม ทุกทีแม่จะกินหลังบ้าน นี่เปลี่ยนมากินหน้าบ้านอ่ะ
มาแล้วไอคิว ไอคิวมาแล้ว
น่ะ แม่กินเบคอนแล้วมั้งเนี่ย หืม มานี่มาหาแม่นี่ คิว คิวมาทางนี้ เนี่ย อ๋อมานี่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  เนี่ย น้ำหิวน้ำ มีหมูไงไอคิวมัน จมูกดี
อันนี้เป็นหมูหวานนะ
คิวมา
หมูหวานใช่ปะ
หมูหวาน คิวมันได้กินหมูหวานเนี่ยทุกคน ทุกคนเนี่ยลูกชายแม่เนี่ย มันได้กลิ่นหมูหวานมันร้องอึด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  ตามตลอดเลยตัวเนี้ย รักแม่มากไอคิว รักแม่หรือว่ารักหมูแม่ไม่รู้ ฮึม รักหมูแม่มั้ง
เอาน้ำจิ้มนิดหน่อย
ข้าวมันไก่ก็ซื้อเข้ามานะคะเนี่ยแม่ไม่ได้ทำเอง
ทำไม่เป็น
โอเคเขาอยากกิน เคยทำครั้งหนึ่งไงที่แม่ทำตอนโอเคเล็กๆเคยจำไม่ได้หรอก
น่าเขาทำเหรอ
ก็ดูใน YouTube ทำเอา
ทำให้เขากิน
ทำหลายหลายขั้นตอนทำ ก็กินทั้งครอบครัว
ทำเยอะๆเหรอ
ให้โอเคให้เตี่ยอืม ไก่ทั้งตัวนึงแม่ทำ อืม อร่อย หมดแล้วมั้งหืม
มองตาถลนเลย
หนีหลังบ้านมา หนีแมงวันมามันมาเจอแมงวันหน้าบ้านอีกตัว
หัวเขียว
ไม่ใช่เหรอ
ยังเห็นหัวเขียวหัวเขียวเมื่อกี้เกาะนี่อยู่
ไอ้ฝูงบินต่ำ มีทุกที่ มันตามไปทุกที่ หมูหวานหมดแล้ว โอเคกินหมดแล้วเหลือแต่หมูเบคอนเนี่ยอ่ะ ไม่เอา มันยืนมองแม่อยู่ข้างๆไอ้คิว อืม แม่กินอกไก่ต้มในหม้อไงแม่ไปกิน
ดูตาอันเบล ดูตานั่นสิ
เบคอนทอดอร่อยค่ะทุกคน
ตาอ้อนวอน
กินกับส้มตำอร่อย
ขอขอหมู
ซดน้ำหน่อย ซดน้ำ อืมโล่งคอไปเลย
ที่ดิน
ข้าวมันไก่มีขี้ดินได้ไง
ขาอะไรกรุบๆไม่รู้
กระดูกไก่หรือเปล่า
ไก่มีกระดูกด้วยเหรอ
มีดิครับบางทีเขาเลาะไม่เกลี้ยง กินไก่ไปเลย ให้กระดูกไก่ อืม อร่อย อืม ห่างแห้ง ห่างอีดำ
อืมจอน
ชื่อห่างอีดำหมาจร มา ไปเห่าเขาไหม อ่ะ นั่งหน้าบ้านยังมีตัวอะไรตายวะ อืม ของที่แม่กินไม่หมดนี่แม่ไม่เคยทิ้งนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปกินต่อ
อืมเก็บไปกินหมด พักแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงหิวอีกแล้ว กินอีกกินหมดเมื่อวานก็เนื้อเหลือก็กินหมด เอามาทอดค่ะ
เอาไปทอด แม่ไม่ได้กินหรอก
ทอดโอเคกินเลี่ยมเลย นี่ถ้ากินไม่หมดก็
เก็บไปกินต่อ
อืม เที่ยงก็หมด หมดตลอด
อันนี้ก็น่าจะเหลืออีก
ไม่ทันถึงเที่ยงมั้ง
อืม
สองชั่วโมงก็หิวกันอีกแล้ว บ้านนี้กินข้าวกันทั้งวันค่ะ หิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น อืม อืมอยู่กับแม่ห้ามเห่านะคะ รู้ไหมคะ อืม มันยืนอยู่ใกล้ๆนะทุกคนเนี่ยดู ไม่ไปไหนแล้วอยู่ใกล้ๆแม่
ตาดำๆ
อืม
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดนิดนึง ไม่เผ็ดเท่ากับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานน้ำจิ้ม เผ็ดมาก
กินกินอันนี้เสร็จปั๊บชั่วโมงสองชั่วโมงรีบวิ่งเข้าห้องน้ำเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โห เช้านี้เพิ่งจะอันนี้ไปเอง
อืมอย่าพูดกินข้าว
กินข้าวเหนียวปะ
อร่อยไหมข้าวมันไก่เขา
อร่อย
อืมหอยยกน้ำซดน้ำน้ำซุปเขาก็ขาวใช่
มันน้ำเปล่า
อืม
อันนี้เหมือนขิงอะ
เราทำเองอ่ะ อร่อยค่ะ ซื้อเขาอย่างเงี้ย พอกินได้
พี่หนูเผลอเลอไปด้วย อร่อยอ่ะเอาอีกอ่ะ มันติดใจนะแม่
โอเคลองกินข้าวเหมือนเหมือนไก่ก็อิ่มแล้วมั้งไม่มีใครช่วยแม่กินตำแตงอ่ะ
หนูกินแหนมเอ้ยหนูกินอะไรหมูยอ
หมูยอ
ไม่เอาไง ตอนแรกยังไม่ได้ทอดใหญ่ใหญ่มากใหญ่ยาว
เปลือก
ดูทอด
อย่างเงี้ยทอดมันก็หดอย่างเงี้ยแหละ หมู อืม
มันขิง
ซดน้ำซุปข้าวมันไก่โอเค
โล่งคอ
ลื่นคอ อืม
อืมอืม อืม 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 อืม
กินอะไรลูกไม่มีอะไรกินแล้ว อืม
ขอชิ้นสุดท้ายหน่อยอิ่มละ
หมดเตรียมข้าวแม่
อิ่มละชิ้นสุดท้าย
อืมโอเคอ่ะ คำสุดท้ายทุกคนแม่อิ่มแล้ว
อืม
เก็บไปกินต่อ อืม
อิ่มไหมวันนี้
อิ่ม
ท้องป่อง
นะ ขอซดน้ำให้หมดก่อน
น้ำเหมือนขิงขิงนะออกน้ำขิงอะ
น้ำขิงอะ
อืมเหมือนขิงอะเหมือนใส่ขิงไปด้วย
น้ำซุป อืม หมดแล้ว
อิ่มแล้วครับ
จ้าอิ่มแล้วจ้า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง OK Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ